ครับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับก่อนข้ามอิสานบ้านแมด เมื่อนี้วันที่สี่พฤษภาคมหกสิบสี่ครับ ผมก็ได้ติดตามพ.เจริญพัฒนาสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองคันครับมาอีกแล้วครับเมื่อนี้ครับ ขณะนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วครับพี่น้องครับอากาศก็ดีดีครับยามมื้อแลงครับ ครับกติกาวาไทยเฉพาะยามมื้อแลงนะครับยามเว้นบ่ไหวครับพี่น้องครับ แดดจัดครับบ่ไหวสู่แดดบ่ได้ครับ คือจังว่าล่ะครับ ตากแดดตากลมหลายอันตัวดำปีปีเอาเลยครับจนเมียจำบ่ได้คือผมว่าล่ะครับ เฮ็ดหน้าตากแดดหลายก็ได้ครับ เมียจำบ่ได้ครับยิ่งออกเห็นแต่แขวครับแขวขาวจั๊วเลยครับ ตัวดำหลายก็ได้ครับเฮ็ดตะเวียกตะงานตะหน้าหลายอะครับ ผู้เมียก็นั่งนับเงินอยู่บ้านครับ ขาวจั๊วเลยครับเมียครับ ครับมาชมกันต่อรถเกี่ยวเขาเฮียตุ้ยครับ คันนี้บาวม่านครับเป็นคนขับครับ คันนี้บาวม่านครับหลังจากพาหมู่พวกไปตกสา มีความสุขทรมานอยู่มือหนึ่งกับคืนหนึ่งครับ ตอนนี้ก็หายปกติแล้วล่ะครับตอนนี้ครับ บ่ทรมานอีกแล้วละ ครับเศร้าทรมานแล้วขอให้อยู่ดีมีแห้งครับ เกี่ยวเขาได้หลายครับ มันมัน หลังจากทนทุกข์ทรมานมาแล้วครับอยู่สา มือหนึ่งกับคืนหนึ่งเกือบสองมือแล้วครับ ว่าเป็นหน้าหน่อยว่าแมนตัวนี่ครับลูกพี่สุทินนี่ หน้าหลายตัวครับนี่ นี่แปลงเดียวเหรอครับที่ล่ม พูนมองมันเกี่ยวเที่ยวแรกนะครับ พอมาแปลงที่สองมานี่นะครับนี่ครับ เขาตั้งงามเป็นตะนายเลยครับเขาซีเก้าครับบ่ล่ม เขาก็งามครับ ขายได้ก็ราคาดีครับ มีเงินมีทองรวยอีกแล้วครับพี่น้องครับ รวยเงินอีกแล้ว เงินสิไปใส่เสีย เพราะว่าเมียคุ้มหมดครับ เงินอยู่น้ำเมียหมดครับพี่น้องครับ ครับก็จังสี่ละครับชาวนาเฮาก็ได้ครับ ผู้มีผู้ ครับผู้มีหน้าหน่อยก็ได้หน่อยคือว่าล่ะครับผู้มีหน้าหลายก็ได้หลายครับ ดีเด้นี่ครับฝนบ่ตกลงมาครับ ฝนมันตกอยู่หม่องอื่นหมด น้ำท่วมอยู่หม่องอื่นฟ้าฮ้องอยู่หม่องอื่นหมดครับ แถวเชียงขวัญนี่บ่มีครับ แต่ว่าฝนสิมาฮอดกับหมดพอดีแหละครับมาเชียงขวัญ มาครับประชมต่อมานี่รถสองคันครับ เกี่ยวข้าวยามมื้อแลงครับตอนนี้ก็หกโมง กว่าแล้วล่ะครับ เพราะว่าโดนๆได้เห็นรถสองคันทีหนึ่งครับ พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไฟรถเด้อครับ มาเบิ่งความสวยงามไฟรถ ไฟติดรถครับ ครับมา คันนี้ของบ่าวม่านครับ เบิ่งกันของมาบ้านบัดนี้ ข้าวเจ้าสีเก้าบ่มีลมเลยครับ เขาตั้งสวยงามพร้อมครับ ครับมื้อนี้ก็สิเกี่ยวน้ำเพิ่นจนแล้วล่ะครับมื้อนี้ครับ เพราะว่าไปถ่ายตอนกลางเว้นบ่ไหวครับแดดร้อนจัดโพด โทรศัพท์มันก็ ซี พี ยู มันร้อนเร็วครับกล้องมันก็ถ่ายบ่ได้ครับ มาถ่ายจะมาแรงเอานี่นะครับอากาศดีๆเย็นๆครับ ครับมาเบิ่งเพิ่นเอาข้าวขึ้นรถครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจาก พ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับก้อนคำอิสานบ้านแมด ครับ สวัสดีครับผม